โอเคนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Bleach Brave Souls กันอีกครั้งนะครับ ก็มาพบกับผมกันอีกเช่นเคยในเกมนี้นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครเคียวราคุชุนซุยนะครับเออ จากภาคสงครามเลือดพันปีเอ้ยจากภาคสงครามเลือดพันปีนะครับผมเออ ไม่ใช่รอเรือจะกระดกลิ้นทำไมนะครับเออ โอเค เราก็จะมารีวิวตัวเขาคนนี้กันนะครับซึ่งผมไม่ค่อยได้อัพอะไรเลยนะเออสำหรับตัวนี้ ก็กลัวว่ามันจะไม่ได้รีวิวสักทีนะครับก็เลยมารีวิวซะเลยนะครับเออเพราะมันนานนะครับตัวละครผมก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะเออไม่ได้ทำเลยสักทีนะครับก็เลยถือโอกาสมาทำวันนี้เลยนะครับ โอเค เรามาดูทางด้าน skill อะไรของเขากันดีกว่านะครับ มา
死ぬまで遊び明かそうじゃないの。
สำหรับเออเดี๋ยวสำหรับย้อนกลับไปก่อนนะครับ สำหรับเอ่อ พื้นหลังนะครับเป็นภาพพื้นหลังก็จะเป็นต้นซากุระนะครับเอาให้เข้ากับ เคียวราคุหน่อยนะครับ หัวหน้าเคียวราคุนะเออ เป็นหัวหน้าหน่วยที่เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้เออไม่ได้ดูลืมเลย ลืมไปหมดแล้วนะครับ ว่าเขาคนนี้เป็นหัวหน้าหน่วยที่อะไรบทบทก็ไม่ค่อยจะมีด้วยแหละนะครับก็เลยจำไม่ค่อยได้โอเค มาลุยกันเริ่มกันเลยนะครับผม
死ぬまで遊び明かそうじゃないの。
สำหรับเอ่อตัวนี้นะครับเคียวราคุร่างนี้เขาเป็นสาย เป็นสายโจมตีเดี๋ยวนะดูกันเป็นสายโจมตีสีแดงนะครับเออเป็น skill สีแดงนะครับเออ ก็เป็นสายโจมตีระยะใกล้นะครับผมสำหรับเคียวราคุ ก็เขาเป็นสายสีน้ำเงินนะครับโจมตีสายสี สายสีแดงนะครับเขาเป็นโจมเขาเป็นโจมตีสายสีแดงนะครับผม โอเค สำหรับผู้สังหารเขาเป็นผู้สังหารฮอนโลนะครับผม ท่าไม้ตายก็คือปลดปล่อยบังไคนะครับ กะเทนเคียวโคสึอะไรเนี่ย คาเรมัสซินจูนะครับอะไรสักอย่างนะครับ ก็ เป็นการปลดปล่อยบังไคนั่นแหละนะครับผมสำหรับ เอเออสำหรับเอ่ออะไร skill ผมเอาเป็นขึ้นต้นด้วย critical นะเออไม่รู้ผมเอาขึ้นขึ้นต้นเป็น critical กันสำหรับตัวนี้นะครับ โอเคสำหรับคุณลักษณะทรงเขาก็จะเป็นความเสียหายถ้าโจมตีแรงบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ ก็ยังไม่ได้อัพเขาเป็นเลเวลสีแดงเลยนะแล้วก็ลิงก์พวกลิงก์พวกอะไรนะ เออยังไม่ต้องก็อัพอยู่แล้วนะแต่ว่าตอนนี้ก็เอามารีวิวก่อนแล้วกันนะครับคงจะไม่เป็นไร โอเคสำหรับ skill เอ้ยสำหรับไอ item เครื่องประดับที่ผมใส่ก็จะเป็นเหมือนของอาซาชิโร่แหละนะครับ มีหมวกมีอันนี้มีกีตาร์ไฟฟ้านะครับสำหรับลิงก์ตัวละครก็จะเป็นเคมบาจิอิชิดะแล้วก็ เออเคมบาจิเป็นสายโจมตีบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อันนี้เราคูไทยสิบสี่ สอง แล้วก็โคชิโร่เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสี่ กับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ มาดูท่าตีของเขานะนี่ก็จะประมาณนี้ท่าตีของเขา เนี่ย โคตรเท่ครับ เป็นสายบังคับมือนะปล่อยออโต้ไม่ได้นะครับ มาดูคุณสมบัติและท่าโจมตีกันนะครับหลักๆ ability ของเขาเพิ่มความเสียหายท่าโจมตีปกตินะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ เออถึงผมถึงถึงผมถึงได้ใส่นี่มัง critical นะผม แล้วก็มีเพิ่มความเสียหายท่าโจมตีแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีเพิ่มความเสียหายท่าไม้ตายอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดคูณท้ายท่าโจมตีแรงอีก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเพิ่มขอบเขตโจมตี ยี่สิบ นะครับ เพิ่มขอบเขตท่าโจมตีแรงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มฮิตท่าโจมตีบวกหนึ่งนะครับ แล้วก็มีจำนวนหลบฉุกเฉินบวกอีกหนึ่งนะครับ มีเพิ่มพลังกาย แปดสิบ ก็คือไอเทมที่เราใส่มั้ง แล้วก็มีเพิ่มพลังกดดันวิญญาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มโจมตีอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มค่าป้องกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม critical สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวนี้ โอเค หลักๆมีประมาณนี้นะครับ เราไปดู เราไปดูทางด้าน gameplay ของเขากันว่าตัวนี้เป็นยังไงนะครับ เออ เอาเข้าไปลงในด่านน้ำหอมนะครับ น้ำหอมเล็กนะเออสำหรับของยังไม่ครบก็เอาเข้าไปลงในน้ำหอมเล็ก ก็เราจะมารีวิวกันนะครับก็ไม่ต้องเอาไป ยากอะไรขนาดนั้นนะ มา ไหนวะ อันนี้ใช่ไหม โจมตีสีแดงใช่ครับเราต้องกดไปสักห้าครั้ง ไปเลย มา partner ไม่ต้องนะ กติกา เรียบร้อยไปเลยครับ สำหรับเคียวราคุร่างนี้จำไม่ผิด เขาได้เป็นหัวหน้าหน่วยใช่ไหมร่างนี้คือเขาตอนที่เขาเป็นหัวหน้าหน่วย ผมก็ไม่รู้นะ มาดูซิว่าจะแรงไหมถ้าที่ผมยังไม่ค่อยได้อัพมาไม่ได้อัพมาเลยเนี่ย จะแรงหรือเปล่ามาดูท่าตีธรรมดานะ ก็ใช้ได้อยู่นะครับเออก็ถือว่าแรงอยู่ในระดับหนึ่ง ใช้สองดาบนะครับผม ดูท่าแรกครับ เออก็แรงใช้ได้อยู่นะ แต่ถ้าอัพจะแรงกว่านี้นะครับท่าสอง อือหือ ใช้ไฟฟ้านะครับไฟฟ้าช็อต มีเงาด้วยนะท่าแรกครับ มาดูท่าสามกัน ส่วนตัวชอบท่าสามแหละเออ มันก็ ยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ เพราะผมยังอัพไม่มาไม่เต็มนะเออ อืมตีเข้าไปอุ้ย ประมาณนี้ครับสำหรับเคียวราคุ นี่ ไปไปเรื่อยๆจนถึงบอสนะครับ ไม่มีโจมตีศัตรูที่ซ่อนตัวนะครับผมก็เลยลำบากนิดนึงสำหรับตัวนี้ โอ้ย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  โอเค จริงๆควรจะอัพมาให้เข้าอัพอัพเข้าให้เต็มก่อนนะครับเนี่ย แต่มันกลัวมันจะช้าไปก็เลยเอามาลงซะเลยครับ โอเค จะตายแล้วเผื่อว่าเดียวนะครึ่งหลอดแล้วตอนนี้ สำหรับเคียวราคุของผมนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย โห จะไหวไหมเนี่ยฮะ ใส่เป็นพลังป้องกันมาด้วยแหละนะเยอะสุด เขามีไอเทมไอเทมผมหาได้แค่นี้นะครับ โอ้โอ้ยดีนะไม่ติด มีพิษอยู่นี่หว่า นึกว่าเป็นช็อตโอ้ย เกือบตายนะผม ลงก่อนลงก่อนลงก่อน โอ้ย น่าจะอัพมาให้แรง ไม่เป็นไรครับ รีวิวไปก่อนแล้วค่อยอัพทีหลัง รีวิวไปก่อนแล้วกัน ตัวที่ผมอัพสีฟ้าอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นเบียร์คุยะห้าปีนะครับมันคือมัน น่าอัพสุดแล้วไงเออ น่าอัพกว่าของเคียวราคุล่างเนี่ยนะ ถ้าเป็นเคียวราคุอีกร่างหนึ่งอะพอว่าได้นะ โอเค กระเด็นหมดอุ้ยโดนเลย ฟรีหนึ่งครั้ง อ้าวมีฟรีสามชิ้นเลยดีกว่า ไม่เป็นไรนะครับ หลบก่อน โอ้ยโดนเอเลเซอร์นี่แรงชิบหาย เอเลเซอร์นะ หลบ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 อุ้ย ไอเลเซอร์เวนนะครับ ตายฟรีเลยเนี่ย เสียของฟรีเลยสองสามสองชิ้น อืมไม่เป็นไรครับ เราจะได้ดู skill เข้าแบบยาวๆนะ อืม มา เดี๋ยวเราดูความแรงท่าไม้ตายกันนะว่าจะแรงไหม หรือไม่ได้อัพมาเนี่ยจะแรงได้ไง ดู
挽回。
นี่ครับเป็นการปลดปล่อยนะ
加点胸骨絡松真珠。俺にて大詰め締めの段。糸切りばさみ血染めの喉笛。
บังไคก็ เหมือนใช้เหมือนใช้นิ้วเอานิ้วตัดนะครับ เฮ้ย ทีเดียวตายเลยว่ะ มัน มันน่าจะเป็นความสามารถพิเศษอะ เออ
メンツじゃ世界は守れない。
โอ้โห เท่ เท่ระเบิดครับ ดรอปอย่างน้อยนะ ก็แง่คุณเล่นใน ผมเล่นในโหมดออฟไลน์นี่หว่า โอเค ยังไม่สะใจนะครับ ขออีกสักที ยังไม่สะใจ ขออีกสักทีครับ แต่แม่ง มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ไง น่าจะอัพมาให้เต็มซะก่อน แม่งไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยอัพเข้าทีหลังก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันก็ นะ อย่างที่รู้ๆกันนะครับ แม่งกว่าจะอัพได้แต่ละตัวนานมาก
車で遊び明かそうじゃないの。
อืม เออ ท่าแรกกูไปแดก นี่ท่าสอง
だるまさんが転んだ。
ต่อด้วยท่าสามนี่เห็นไง ชอบท่าไม่ตายเข้ามากเลย เออ ดูไง ดูทีดูทีไรก็อิน หลบหลบ อืม ผมว่าผมแนะนำให้ตัวนี้เล่นเล่นบังคับมือดีกว่านะครับ อย่า อย่าไปปล่อยออโต้นะ ปล่อยออโต้ตายอย่างอย่างหมาครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ย เห็นไหม นี่ขนาดกูเล่นเล่นมือยังเกือบตายนะ อ่า โอ้ยหลบดีนะหลบได้ ถ้าหลบไม่พ้นโดนเต็มๆเลย มา อืม ถ้าสองบางทีก็แรงบางทีก็ไม่แรง ไม่รู้เป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นต้องเอาใช้แบบระยะประชิดโคตรๆเราต้องใช้ระยะระยะระยะประชิดโคตรๆถึงจะแรง อย่างเงี้ยครับ เชื่อจะหนีไปไหนหนีไม่พ้นหรอก หนีพ้นจากความสามารถของพี่แกหรอกนะ ดู อุ้ย ไม่ตายอีกรอบไม่ได้นะเว้ย เชื่อ โผล่มาจากโผล่จากไหนกันเนี่ย อืม ชอบท่าสามมันตัดทั้งจอไงครับเออแบบ ตัดโคตรเร็วอ่ะ มีแบบ ท่าแรกพุ่งท่าแรกพุ่งไปอย่างรวดเร็วนะ ถ้าใครกลัวแบบวิ่งช้าใช้ท่านี้พุ่งไปก็ได้ พุ่งได้ไกลอยู่ เออ แต่อยากแบบอยากอัพมาแรงๆนะที่จะได้โดนทีเดียวหายกันหมด เออปล่อยทีเดียวศัตรูตายหมดนะ จะเท่กว่านี้อีกนะ หลบได้เว้ย โอเค อืมยิงเข้าไป ชอบทุกท่ายกเว้นท่าสองครับท่าสองไม่ค่อยไม่ค่อยแบบ damage ไม่ค่อยแน่นอน แต่ท่าแรกกับท่าสองเนี่ย damage แน่นอนเลย แต่ถ้าถามว่าเอาไว้ ทลายการศัตรูอะ ทลายวงล้อมมาได้เลยนะ ไอ้ท่าสองเนี่ย โอ้โห เกือบนะ เกือบโหลด skill ไม่ทัน นี่ถ้าโหลดไม่ทันเกือบว่าตายแน่ๆนะเมื่อกี้ ทลายการอย่างนี้ไงล่ะ โอ้เรียบร้อยไง ไปเลยครับ ถึงบอสแล้วมาดูท่าไม่ตายอีกทีนะครับ ความแรงของเขา
挽回。
บังใครไป
加点胸骨絡松真珠。これにて大詰め締めの段。糸切りばさみ血染めの喉笛。
ไม่ตายเดี๋ยวเอารอบนะ รอบแรกที่เขาตายก็น่าจะเป็นเพราะความสามารถของเคียวราคุแหละนะครับ
挽回。加点胸骨絡松真珠。
อาจจะมีแบบเปอร์เซ็นต์น้อยที่น้อยมากเลย
これにて大詰め締めの段。
ที่ศัตรูจะตายในครั้งหนึ่ง
糸切りばさみ血染めの喉笛。
ครั้งเดียว โอเคนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับเคียวราคุ ถ้าอัพมาดีๆแรงเลย
世界は守れない。
ไม่ได้อัพเลยแม่ง เรียบร้อยเราจบไปกับเคียวราคุนะผม อืม สำหรับพื้นหลังก็ใช้ได้เลยนะครับ เข้ากับเคียวราคุดี ที่ผมเลือกมา โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม กดติดตามด้วยแล้วกันนะ เออ ไว้เจอกันใหม่นะคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปอะไร ก็จะเป็นคลิปรีวิวพวกนี้แหละนะครับ เออ ไม่ก็ เป็นคลิปเกมอื่นอะไรงี้นะครับ แต่ว่าเกมอื่นส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะได้แตะเดี๋ยวนี้นะครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังมาติดตามใหม่นะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายทุกคนฝันดีนะครับผม มาละ